มองไกลเพียงแรกเห็นใครก็คิดว่าเป็นงานจิตรกรรมสีน้ำมัน สะกดผู้ชมด้วยโทนสีร้อนแรงของอาภรณ์โบราณ และตรึงใจด้วยความงามบนใบหน้าหญิงสาว สื่ออารมณ์ต่างกันทั้งชวนฝันเศร้าเหงาสงบผ่านแววตา หากเมื่อขยับเข้าใกล้ความน่าหลงใหลของผลงานชุด Flowers Need Times to Bloom คือการสร้างสรรค์ภาพสวยด้วยการเย็บปักถักร้อย ที่เยรินดาแก้วสุวรรณถ่ายทอดตัวตน ความคิดและชีวิตช่วงหนึ่ง ที่ต้องต่อสู้ทางกายและใจ เป็นชิ้นงานขนาดใหญ่ ต่อชิ้นใช้เวลานับเดือนกว่าจะปักถมจนเต็มเฟรม เกินคาดเมื่อภาพผู้คนเข้ามาไม่ขาดสาย มีมากถึงขนาดต่อคิวเข้าชมในช่วงวันหยุด ไม่นับโลกออนไลน์ที่แฮชแท็กชื่อนิทรรศการ Flowers Need Times to Bloom กลายเป็นไวรัลปากต่อปาก ยอดวิวหลายแสนครั้งจากผู้ชมที่พากันลงคลิปชื่นชม ทั้งงาน installation ฝนดอกไม้ ประกอบเรื่องราวให้ศิลปะผ้าปัก สิบสอง ชิ้น ที่ไม่มีให้เห็นบ่อยนักในพื้นที่แกลเลอรี่ เป็นนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรก ซึ่งศิลปินวางเดิมพันถึงเส้นทางศิลปะของตัวเอง
แล้วเราก็ไปเจอเทคนิคมาแล้วก็ flower need time to bloom เออทุกอย่างมันค่อนข้างใช้เวลา ทุกอย่างมีเวลาของมัน แล้วเราก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะมีเวลาของตัวเองอะไรเงี้ยที่จะพร้อมที่จะมีความสุขสมบูรณ์หรือแบบว่าอิ่มเอมไปกับแบบชีวิตอะไรเงี้ยถือว่าเป็นกำลังใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำงานต่อออกมาได้ได้เรื่อย ๆ เลย เพราะว่ารู้สึกว่าพอไปเฝ้างานจริง ๆ แล้วมันมันเหมือนได้ feedback กลับมา คนมาชมงานเราเยอะมาก มีคนมาชื่นชมชอบขอติดตามอย่างเงี้ย
รู้สึกชื่นชมศิลปินมากกว่าค่ะ เพราะว่าแบบว่าอย่างสเกลที่มันอยู่บนเสื้อผ้าหรือมันอยู่บนแบบผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นสเกลเล็กๆก็ปักเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันขนาดแบบว่างานปักแบบเล็กๆน้อยๆมันยังทำยากเลยแต่ว่ามันทำออกมาเป็นงานแบบว่าอยู่ในแบบว่าสเกลที่มันใหญ่แล้วก็สามารถดึงดูดคนให้มาดูได้หรือว่ามันแบบน่าทึ่งมากกว่า
มาเยือนสตูดิโอของศิลปินช่างปักของเรานะคะทำให้แตงได้เห็นว่างานนี้มีหลากหลายจริงๆ จากงานนิทรรศการที่ได้ไปชมนะคะคุณโรสค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นอีก feel หนึ่งเลยเนาะเพราะว่าเป็นแบบนางเอกนิยายจีนแล้วก็ภาพรวมงานเนี่ยดูมีความร่วมสมัยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าชิ้นนี้มาเห็นแล้วสะดุดตามาก เพราะว่าเป็นแบบเป็นงานปักไทยจ๋าๆเลยเนาะคุณโรสเล่าถึงผลงานชิ้นนี้หน่อยยิ่งใหญ่อลังการมากตรงนี้
อันนี้เป็นงานชุด thesis สมัยเรียนปตรีค่ะ
ค่ะ
อันนั้นพูดรู้ก็จะมีความสนใจในเรื่องของงานเย็บปักถักร้อยเกี่ยวกับกระบวนการงานช่าง แล้วก็เอามานำประยุกต์มาเป็นเทคนิคกระบวนการในการทำงาน thesis
ค่ะ
อืมก็จะมีทั้งเลื่อมดิ้นทองไหม แต่ส่วนมากก็จะเน้นการปักแบบกระบวนการปักแบบไทยอะค่ะที่ประยุกต์ก็จะเห็นว่ามันจะมีความแวววาว มีแบบเลื่อมดิ้นข้อดิ้นโป่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่ใช่ปัญหา เพราะปักผ้าจับเข็มกับด้ายเย็บตุ๊กตามาตั้งแต่วัยเด็ก และเมื่ออยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยศิลปากร อดีตนักศึกษาเอกศิลปะไทย ก็เลือกใช้ผ้าปักเป็นตัวเอก ถึงกับไปเรียนเพิ่มเติม ฝากตัวเป็นศิษย์ครูงานฝีมือจากกรมศิลป์ โดยอยากรู้ลึกถึงเบื้องหลังงานพัตตาภรณ์ และยังศึกษาด้านศิลปะจนถึงระดับปริญญาโท มีโอกาสอวดฝีมือผ้าปักในนิทรรศการกลุ่มทั้งในและต่างประเทศ มากกว่าการทำงานศิลป์ เทคนิคงานปักยังมีผลต่อใจ
ที่โรสสนใจก็คือเป็นพวกงานเย็บปัก แล้วก็ไปเห็นรายละเอียดของคอสตูมของโขนละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นแล้วรู้สึกว่าเราชอบชอบมากเลย แล้วก็บวกกับเราชอบงานเขียนของอาจารย์จักรพันธ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์จักรพันธ์โปรเสยกิจใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งคืองานงานมันค่อนข้าง คลายในเรื่องของการทำงาน เพราะว่ารถเหมือนเป็นการได้ฝึกสมาธิไปด้วยใช่ค่ะ พอมันได้อยู่กับงานมันก็ ค่อยๆได้ทำแล้วก็ฝึก ปักไปเรื่อยๆ ฝึกสมาธิไปเรื่อยๆ เพราะว่ารถเป็นคนสมาธิสั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ และอีกอย่างคืออยากทำอะไรที่ตัวเองชอบในวัยเด็ก อยากต่อยอดแล้วก็อยากพัฒนามันต่อ ตัวรถเองก็เคยผ่านประสบการณ์กึ่งความเป็นความตายมาแล้วในช่วงที่โดนอุบัติเหตุ ที่โควิดอะค่ะ ตอนนั้นก็คือหนักพอสมควรแล้วก็ ต้องผ่าตัด แล้วก็
นาทีชีวิตแม้เป็นช่วงเวลายากลำบากกว่าจะก้าวผ่าน หากประสบการณ์ก็เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ ให้ศิลปินทำงานชุดใหม่ ในโจทย์โหมดวันฮาโลวีน เลือกใช้เส้นไหมโทนสีพาสเทล ลดทอนความน่ากลัวของฟอร์มหัวกระโหลก ให้ดูหวานตา ตามตัวตนของเยรินดาในวันฟ้าหลังฝน ที่พร้อมพาศิลปะผ้าปักไปสู่โลกใหม่ ให้กว้างไกลกว่าที่ผ่านมา อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน